ในปัจจุบันความขัดแย้งความรุนแรงยังคงเกิดขึ้นในหลายภูมิภาคของโลกนะคะไม่ว่าจะเป็นคู่สงครามรัสเซียยูเครนการสู้รบในหลายประเทศของแอฟริการวมไปถึงเพื่อนบ้านของเราอย่างเมียนมาตอนนี้วิกฤตยังคงมองไม่เห็นทางออกค่ะคุณทิพย์ตะวันถ้าจะพูดกันรวมๆสันติภาพของโลกใบนี้ยังมีโอกาสจะเกิดขึ้นได้หรือไม่คะ
คือจริงๆแล้วเนี่ยก็ต้องไปพิจารณาถึงสถานการณ์ในแต่ละประเทศด้วยซึ่งหนึ่งในปัจจัยเร่งสำคัญที่บ่อนทำลายสันติภาพโลกหนีไม่พ้นสงครามในยูเครนนะคะและจุดนี้เองค่ะที่ทำให้หลายคนกังวลแต่สมรภูมิรบในยูเครนไม่ใช่สมรภูมิรบที่ทำให้มีผู้เสียชีวิตมากที่สุดในโลกนะคะ สงครามและความขัดแย้งค่ะทำให้มีผู้เสียชีวิตทั่วโลกเมื่อปีที่แล้วนะคะกว่า 238,000 คนค่ะเพิ่มขึ้นเกือบ 2 เท่าจากปีก่อนหน้านะคะและสูงที่สุดนับตั้งแต่ศตวรรษที่ 21 เริ่มต้นขึ้นค่ะ โดยประเทศที่เป็นพื้นที่ขัดแย้งรุนแรงที่ต้องจับตามองนอกจากยูเครนแล้วนะคะยังมีเอธิโอเปียค่ะซึ่งสงครามในทิเกรช่วงระหว่างเดือนสิงหาคมถึงพฤศจิกายนทำให้มีผู้เสียชีวิตไปมากกว่า 100,000 คนนะคะสูงที่สุดนับตั้งแต่เหตุฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ในรวันดาเมื่อปี 1994 ค่ะ ขณะที่มาลีเองมีผู้เสียชีวิตจากเหตุขัดแย้งเพิ่มขึ้นถึง 154% แต่ถ้าเรานับแค่พลเรือนอย่างเดียวคุณผู้ชมตัวเลขดังกล่าวจะเพิ่มขึ้นแตะ 4 เท่านะคะโดยสถานการณ์ในประเทศเลวร้ายขึ้นค่ะหลังจากฝรั่งเศสถอนทหารออกจากมาลีไล่เลี่ยกับการเข้ามาแผ่ขยายอิทธิพลของกลุ่มทหารรับจ้างวากเนอร์เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆส่วนในเมียนมาถือเป็นอีกหนึ่งพื้นที่ฮอตสปอตค่ะหลังจากเมื่อปีที่ผ่านมาสถานการณ์เปลี่ยนจากการประท้วงรุนแรงนะคะเข้าสู่ภาวะสงครามกลางเมืองค่ะและทำให้มีผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้น 87% หลังจากกลุ่มต่อต้านรัฐประหารพัฒนาทักษะในการรบและมีการจัดตั้งกลุ่มอย่างเป็นระบบระเบียบเพิ่มมากขึ้นค่ะ สถาบันเพื่อเศรษฐศาสตร์และสันติภาพจัดทำรายงานดัชนีสันติภาพโลกประจำปีนี้นะคะประเมินสถานการณ์ความขัดแย้งแล้วก็สภาพสังคมใน 163 ประเทศทั่วโลกผ่านตัวชี้วัด 23 ข้อด้วยกันไอซ์แลนด์ค่ะครองประเทศอันดับหนึ่งนะคะเป็นประเทศที่สงบสุขที่สุดในโลกติดต่อกันมาตั้งแต่เมื่อปี 2008 ตามมาด้วยเดนมาร์กไอร์แลนด์แล้วก็นิวซีแลนด์ค่ะส่วนประเทศรั้งท้ายตารางสันติภาพโลกได้แก่เซาท์ซูดานซีเรียเยเมนแล้วก็อัฟกานิสถานนะคะซึ่งประเทศเหล่านี้ที่คุณผู้ชมเห็นค่ะต่างเผชิญกับพิษสงครามแล้วก็ความขัดแย้งเรื้อรังนะคะอย่างอัฟกานิสถานเองเนี่ยเขานั่งตำแหน่งประเทศที่สงบสุขน้อยที่สุดในโลกมา 8 ปีติดต่อกันแล้วค่ะ รายงานฉบับนี้นะคะเขาชี้ว่าสันติภาพโลกถดถอยเป็นครั้งที่ 13 แล้วจาก 15 ปีหลังสุดค่ะโดยสงครามในยูเครนสร้างผลกระทบอย่างมีนัยสำคัญต่อความสงบสุขของโลกขณะที่แนวโน้มของความขัดแย้งในปัจจุบันมีลักษณะข้ามประเทศเพิ่มมากขึ้นนะคะซึ่งหลายปัจจัยเช่นความสัมพันธ์กับเพื่อนบ้านความขัดแย้งภายในและภายนอกประเทศรวมไปถึงความไร้เสถียรภาพทางการเมืองคือสาเหตุใหญ่ที่ทำให้คนเสียชีวิตค่ะและแม้ว่าจะพบสัญญาณการถอนตัวหรือว่าลดจำนวนทหารจากชาติตะวันตกที่เข้าไปแทรกแซงความขัดแย้งในประเทศอื่นๆเช่นอิรักแล้วก็อัฟกานิสถานแต่สงครามรัสเซียยูเครนกลายเป็นตัวแปรนะคะที่ทำให้หลายชาติต้องยื่นมือเข้าไปช่วยอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ค่ะปัจจัยเชิงลบเหล่านี้กลบแนวโน้มเชิงบวกจากสถานการณ์ในตะวันออกกลางและแอฟริกาตอนเหนือไปโดยปริยายค่ะ มาดูสันติภาพในอาเซียนกันบ้างค่ะคุณผู้ชม สิงคโปร์ค่ะคือประเทศนะคะที่สงบสุขมากที่สุดในอาเซียนรวมไปถึงในภูมิภาคเอเชียด้วยค่ะเพราะว่าติดอันดับ 6 ของโลกตามมาด้วยมาเลเซียอันดับที่ 19 นะคะเวียดนามลาวแต่น่าสนใจคือตัวเลขของประเทศไทยคุณผู้ชมได้อันดับ 92 จาก 163 ประเทศทั่วโลกรั้งท้ายๆตารางอาเซียนนะคะแต่ตัวเลขที่คุณผู้ชมเห็นกระโดดขึ้นมา 13 อันดับจากเมื่อปีที่แล้วนะคะรายงานฉบับนี้เขายกประเด็นเรื่องของความสำเร็จของการถ่ายโอนอำนาจหลังชัยชนะของนักการเมืองฝ่ายค้านในการเลือกตั้งซ่อมและเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพเมื่อปีที่แล้วค่ะขณะที่การเปลี่ยนผ่านอำนาจที่เป็นไปอย่างราบรื่นช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดการประท้วงใหญ่นะคะรวมทั้งช่วยเพิ่มความเชื่อมั่นแล้วก็ศรัทธาของประชาชนต่อระบอบการเมืองในประเทศและการเปลี่ยนแปลงผ่านการเลือกตั้งตามระบอบประชาธิปไตยค่ะ เมื่อเราพูดถึงสงครามและความขัดแย้งไม่ใช่แค่ตัวเลขผู้เสียชีวิตเท่านั้นที่เราต้องคำนึงถึงนะคะเพราะว่าผลกระทบทางเศรษฐกิจที่ตามมาเลวร้ายไม่แพ้กันค่ะรายงานฉบับนี้ระบุว่าเหตุรุนแรงทั่วโลกสร้างความเสียหายทางเศรษฐกิจสูงถึง 17.5 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐนะคะหรือกว่า 621 ล้านล้านบาทค่ะตัวเลขนี้คิดเป็นเกือบ 13% ของ GDP โลก แม้ว่าสงครามและความขัดแย้งจะทำให้ธุรกิจค้าอาวุธเฟื่องฟูขึ้นทั่วโลกนะคะแต่ผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจที่ได้รับก็เทียบไม่ได้กับความเสียหายที่ตามมาค่ะขณะที่ยูเครนเองซึ่งกลายเป็นประเทศที่สันติภาพถดถอยลงมากที่สุดในโลกจ่ายเงินไปกับสงครามในครั้งนี้สูงถึง 63% ของ GDP ทั้งประเทศนะคะ สันติภาพโลกเป็นสิ่งที่ทุกประเทศเนี่ยต้องร่วมมือกันสร้างขึ้นค่ะแต่สถานการณ์ความขัดแย้งแล้วก็ความตึงเครียดในหลายภูมิภาคทั่วโลกในปัจจุบันไม่ได้สร้างบรรยากาศของการประนีประนอมเพื่อการอยู่ร่วมกันอย่างสันติเลยค่ะคุณเจษตาคุณพรวดีคะเทคโนโลยีที่ทันสมัยแล้วก็เข้าถึงง่ายเองก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยเหมือนกันนะคะที่เขามองว่าเป็นดาบสองคมหรือเปล่าที่จะทำให้การใช้ความรุนแรงมีความเสี่ยงเพิ่มมากขึ้นค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ